อือฮึ
พองขึ้นมาเลยเห็นทันตาเลยพอกินไปก็บอกแม่เขาว่าวันนี้อยากกินยำหนังหมู
อ่าฮะ
ก็อยากกินข้าวแล้วอยากกินข้าวสวยแล้ว
อ่าฮะ
ออกจากจากกินข้าวต้มปั่น มาทีนี้แบบมันต้มปั่นกลืนอย่างเดียวไง
อ่าฮะ
ทีนี้อยากจะกินข้าวสวยบ้างบอกแม่หุงข้าวบานๆหน่อยแล้วจะกินกับ
ให้มันนิ่มๆว่างั้นอ่า
นิ่มๆหน่อยแล้วจะกินข้าวกับหนังหมูยำ
อ่าฮะ
อ่ะแม่เขาก็ยำให้ยำบอกแม่ใส่ใบกะเพราเยอะๆเพราะใบกะเพราเนี่ยคือต้องปวดท้องอะไรเขาก็เป็นยาอยู่แล้วนะอ่ะเพราะ
อ่าเราคิดว่ามันจะไปช่วยเราอ่าฮะ
ค่ะ ว่า พอกินเข้าไปกลางคืนโหยเช้านี่พองหมดเลยอะ ยกไม่ขึ้นเลยพอง
ผมกลับมาสัมภาษณ์พี่เขาอีกครั้งหนึ่ง ก็ตกใจเพราะว่า ภาพที่ได้เห็นตัวเองมาสัมภาษณ์ทีมงานมาสัมภาษณ์มันดีขึ้นเป็น step แต่พอเรามาจริงมันไม่ใช่มันแย่ลงไปกว่าเดิมโอ้เครียดมากตอนนั้นเครียดเหมือนกัน
เกลียด
นะครับเครียดเหมือนกันแล้วก็ได้ข่าวว่าโอเคเพราะอาหารการกินนี่เองทำให้มันมีผลกับร่างกายเกิดขึ้นมาบ้าง
เลยเข็ดเลยใบกะเพรา
อ่าฮะแต่หลังจากนั้นก็ ไม่กินของแสลงละ
ไม่กินของแสลง
ก็กินนั่นๆมาตลอด
แล้ว
แล้วก็ถึงวันนี้
ถึงวันนี้ดีขึ้นแล้วเริ่มจะกินของแสลงทีละอย่างละอย่างละอย่าง
อ่าฮะ ครับผมครับ
ค่อยๆกินแต่ปลาทะเลไม่ยังไม่กิน
อืม อ่าฮะ
กินแต่พวกผัก
แล้ว ในกรณีนี้เอ่อ ถ้าถ้าเราพูดถึง อารมณ์ความรู้สึก ของเราตั้งแต่ตอนที่เป็น กับตอนนี้ เป็นไง
โหยตอนนั้นกับตอนนี้ <laughs> โอ้ยตอนนั้นมันพูดไม่ถูกเลยตอนนี้ดีมาก
ความรู้สึกตอนนี้กับก่อนเป็นเป็นไง
ดีดีใจ
ก่อนเป็นเราดีแบบตอนก่อนเป็นน้ำหนักเท่าไหร่นะ
หกสิบเอ้ยหกสิบสี่
หกสิบสี่ตอนเป็น
หกสิบสี่กิโล ตอนเป็นสี่สิบ
หายไปยี่สิบสี่กิโล
ตอนนี้ขึ้นห้าสิบห้า
ตอนนี้ ห้าสิบห้ากลับมาใหม่สิบห้ากิโล อ่าฮะใกล้ใกล้จะถึงความจริงแล้ว <laughs> ตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง
ตัดยางแล้วออกไปตัดยาง
ทำงานแล้วเหรอ
ทุกวัน ทำงานแล้ว
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
จำได้ไหมผมมาถ่ายข้างบ้านแล้วเดินแบบ ไม่มีกำลีกำลัง
อ่า อ่า จากวันนั้นมาก็กินใจชัยแล้วก็เครือขาวเครือแดง
อ่าฮะ ครับ
ก็ดีขึ้นมาหลังจากที่ปวดหัวคอข้อเข่านี่นั่งยองๆห้องน้ำนั่งไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นั่งเขาก็หงายไปเลย
อ่าฮะ
แขนแขนก็งอไม่ได้งองอท่าวางยังไงก็ ลุกไม่ได้ยกไม่ขึ้น
อ่า
วางไปก็ต้องวางไปเลยแต่วางอย่างนี้ไม่ได้ต้องเหยียดเหยียดอย่างเดียวถ้าไม่เหยียดแล้วมันจะแข็งงอไปเลย
ครับ ถ้าเกิดงอมันจะงองี้เลย
งอไปเลยต้องนอนเหยียด ต้องเหยียดไว้ให้ตรง
อ๋อ
มันก็แข็งขาเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ดีแล้วกินยา
อือฮึ
ดีขึ้นมามากเลยอะ
ชัดเจนขึ้น
แล้วไม่รู้ ไม่รู้สึกกับปวดอะไรนี่ไม่รู้สึก
ตอนนี้ไม่มีอาการปวด
ไม่มีอาการ
เหมือนปกติทุกอย่าง
ปกติจะดีจะแข็งแรงกว่าเก่าอยู่
ใช่ไหม สิ่งที่ได้คืนมามากกว่า
<laughs> จะมากกว่าที่เสียไป
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือรู้ว่าใครเป็นอะไรเป็นไงใช่ไหม รู้คน
รู้
ใช่ไหมวันนี้ถ้าเกิดพูดถึงถึงคนข้างๆตัวรักใครเพิ่มมากขึ้น
<laughs> ก็แฟน
รักเพิ่มมากขึ้นเขาไม่หนีไกลเลยใช่ไหม
ไม่หนีคอยถามตลอดคอยปลอบใจตลอดเลย
อยู่ใกล้ตลอดดูแลตลอดเวลา
เป็นได้ต้องหายได้ เขา
คำนี้นะ คำนี้สำคัญมาก
เป็นได้ต้องหายได้ต้องพยายามกินเขาไว้เดี๋ยวก็ดีเองเขา
คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเก็บภาพ พี่ผู้ชายไปให้ดูด้วยหลายคนจะต้องตกใจดูสภาพหน้าตาพี่ผู้ชายเขาแล้วก็ดูสภาพตอนพี่เขาเป็น โอ้โหถ้าเป็นหลายๆคนผมว่าอาจจะทิ้งไปแล้วก็ได้อันนี้ต้องยอมรับน้ำจิตน้ำใจของสุภาพบุรุษท่านนี้ นะครับว่าเป็นคนที่เราทีมงาน ยกนิ้วให้ คุณเป็นคนดีจริงๆนะครับนี่คือความรู้สึกเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อไปถึงขาโน้นกันครับ
ใช่
คุณกนิษฐ์
ครับ
<laughs> วันนี้ยิ้มได้เหมือนกัน กนิษฐ์ครั้งก่อนในอดีตก็เคย ย่ำแย่ คาดว่าชีวิตจะหาไม่
ครับ
ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางด้านสะเก็ดเงินนะก่อนกันนี้เป็นสะเก็ดเงินก่อนนั้นทำงานอะไร
ตอนนี้ก็
ตอนตอนก่อนจะเป็น
ก่อนจะเป็นก็ทำงานพวกขับรถมั่งแล้วก็ก่อสร้างรับจ้างทุกชนิด
รับทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับอ่ารับทุกอย่าง
ใครมาให้ทำอะไร
ครับ
ทำได้ทำหมด
ทำบ้านก่อปูนฉาบปูนขับรถรับจ้างไปทั่ว
ไปทั่วประเทศไหมครับ
ครับ
เดินทาง ทำงานอย่างเดียว ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดด้วยสาเหตุอะไร
ปัญหาที่เกิด ที่ผมเป็นมาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยมาสาเหตุเกิดจากอะไร
อยู่ดีๆก็
อยู่ดีๆก็เป็น
เริ่มเป็นงั้นเหรอ
อ่าเริ่มเป็น โดยที่ไม่รู้ว่าว่าเป็นอะไร จาก
อาการมันเป็นไงอาการ
ก็มันก็ไม่มีอะไรมากอาการก็ ขึ้นศีรษะ แล้วก็ว่า
หมายถึงคันเหรอ
มันก็ไม่คันนะ มันก็ขึ้น ตามบริเวณหัวข้างหูอย่างเงี้ย
ขึ้นตุ่ม เป็นตุ่มหรือเป็นอะไร
ขึ้นแบบคล้ายๆชลตุแบบนั้นอ่ะ
อ๋อเป็นเหมือนลอกๆเฉยๆเออฮะ
เป็นลอกๆอ่ะอ่าแล้วก็เกาแล้วก็เอายามาทาก็เป็นอย่างนั้น เรื่อยมา
ครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ ก็ก็ไม่ได้หยุดนะพวกก่อนผมว่าทานเหล้า
กินเหล้าด้วยอือฮึ
อ่าของแสลงคือทุกอย่าง อะไรที่เป็นกับแก้มได้เนี่ยกินหมด เออไม่รู้ตัวเองว่าตัวเอง
<laughs> เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอือฮึ
ครับไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้
อือฮึ
นี่กินไปกินมามันก็แสลงเข่าแสลงเข่า
อือฮึ
มันก็เพิ่มบริเวณฟางเข่าฟางเข่า
เพิ่มขยายพื้นที่การเป็นมากขึ้น
อ่า จากหัวก็ลงมาตัว
อือฮึ
ลงมาขาลงมาแขนลงมา ทั้งตัวเลยทีนี้พอเป็นทั้งตัวปุ๊บ ก็หายารักษาทั่วไปนะ
อ่าวิธีการดูแลของคณิตทำไงบ้าง
ตอนช่วงที่ ยังไม่ได้ทานเอ่อยังยังไม่ทานยาชัย
ยายชัย อ่าฮะ
ก็ ไปตามคลินิกหายามาทา
ครับ
หายามาทาแล้วก็
โรงพยาบาลไปไหม
ช่วงแรกยังไม่ไป
ไปคลินิกก่อน
ไปคลินิก
เอาใกล้ๆก่อนละอ่าอ่า
เอาใกล้ๆก่อนเอาเขาก็ให้ครีมสลับขาวๆมาทา
ครับ
ทาแล้วมันก็ ไม่ไม่ไม่ดีขึ้นอ่ะมันก็เป็นขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย
ครับ อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปแนะนำมาพวกยาหมออะไรอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ก็ลองเพราะว่าอยากจะหายอยากจะ
ที่ไหนว่าดีก็ไปเหมือนกันทุกที่เหมือนกัน
ที่ไหนว่าดีก็ไป ไปหายาหมอยาต้มมากินก็พอกินแล้วมันก็ขึ้นขึ้น ก็ขึ้นอีก จนมา ขึ้นมามาเข่าทีนี้มันก็เข่ากระดูกกินเส้นนิ้วงอ เนี่ยนิ้วนี่นิ้วเริ่มงอแล้วทีนี้เอ๊ะ
เริ่มงอแล้ว
ที่ไหนก็รักษาไม่ได้แล้วไปโรงพยาบาล
ครับ
เขาก็บอกไม่มียารักษา
อือฮึ
ผมก็ หมดกำลังใจเหมือนกันก็ รักษาไปทุกทีแล้วก็หมดไปเยอะพูดง่ายๆก็หมดไปเยอะ
ไปโรงพยาบาลก็ไปแล้ว
ครับไป
คำตอบก็คือเป็นไม่หาย
ทีนี้คำตอบ ไม่หายรักษาไม่หาย
เขาบอกมา
เขาบอกเลยแหละ
หมอบอกเลย
หมอบอกเลยว่าโรคนี้ไม่มียารักษาก็
ได้ยินคำพวกนี้ เหมือนคล้ายๆกันได้ยินคำพวกนี้คิดอะไรบ้าง
ครับ
ที่อะไรวะเราเป็นเราเป็น ดูแลเราไม่ได้เหรอรักษาเราไม่ได้เหรอคิดยังไง
ผมจะคิดอย่างเดียวว่าผมมันเป็นโรคแปลกกว่าคนอื่นเขา
ครับ
โรคสะเก็ดเงินมันไม่มีนะมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เจอ ทีแรกผมก็ไปครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า
นานๆเจอคนอ่า พันหนึ่งหมื่นหนึ่งสักคนหนึ่งอะ
ไม่รู้ด้วยสะเก็ดเงินเป็นยังไง
ความรู้สึกของเราทีแรก
ครับไม่รู้อะทีนี้ผมก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์ เราไปไปมีคนก็เขาเขียนมาหนังสือพิมพ์ว่าโรคสะเก็ดเงินจะเป็นอย่างงี้งี้งี้ อาการอย่างนี้ขึ้นในศีรษะแล้วลามลงไปเรื่อยๆมีสะเก็ดหลุดหลอกเป็นแผ่น
มาฮะ
ผมไปอ่านดูเพราะอ้าวตัวผมนี่เป็นเป็นเหมือนที่เขาเขียนเลย
เอาใช่นี่
ทีนี้ผมก็ไปหาหมอถามหมอเลยว่าผมเป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่า
อ่าฮะ
เออเขาบอกว่าที่แรกคนโบราณเขาบอกอะไรเลื้อนฟาง
เรือนกวาง
ครับเขาว่าเป็นเลื้อนฟาง
โปรโมชั่นเคาะโต๊ะซื้อใจชัยสองแพ็คแถมฟรีหนังสือคิดเป็นเห็นทางรวยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและฟรีค่าจัดส่งสำหรับท่านที่โทรเข้ามาตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ขอย้ำโทรตอนนี้เท่านั้น